ธิ ในเมื่อเห็น สีของดวงจิตในสมาธิ ขั้นแรกๆเป็นสีน้ำเงินต่อมาเปลี่ยนเป็นสีแดงม่วงเหลืองขาว เราควรจะเพ่งสี ในจิตหรือไม่ จำเป็นต้องหยุดภาวนาหรือไม่ อันนี้เป็นธรรมดาของการทำสมาธิ ในเมื่อจิตเริ่มจะมีอาการสงบลงไป ในความรู้สึกจะเป็นสีม่วงสีน้ำเงินสีแปลกๆต่างๆสารพัดที่จิตจะปรุงแต่งขึ้นมา อันนี้เราไม่ควรจะไปสนใจกับสีแสงเสียงทั้งหลายเหล่านั้น ให้จ้องอยู่ที่บริกรรมภาวนาถ้าบริกรรมภาวนายังมีอยู่ ให้จ้องอยู่ต่อคำบริกรรมภาวนานั้นๆถ้าหากว่าบริกรรมภาวนาหายขาดไปให้จ้องกำหนดรู้ที่จิตผู้รู้อันเดียวเท่านั้น ถ้าเราไปเกิดเอะใจกับสีแสงเสียงทั้งหลายเหล่านั้น สภาพจิตจะเปลี่ยนแล้วสมาธิจะถอนสีแสงเสียงเหล่านั้นจะหายไป ถ้าหากเราพยายามพยุงดวงจิตประคับประคองจิตอันนี้ ให้อยู่ในลักษณะสงบนิ่งเฉยสีแสงเสียงเหล่านั้นจะอยู่ให้เราดูได้นาน แล้วเราอาจจะได้ปัญญา เกิดจากสีแสงเสียงทั้งหลายเหล่านั้นในแง่วิปัสสนาก็ได้เพราะอันนี้เป็นเครื่องหมายเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เหตุการณ์ใดๆที่ผ่านเข้ามาในขณะที่เราทำสมาธิ จะเป็นนิมิตอะไรก็ตามเป็นความรู้ก็ตามหรืออาจจะเป็นเสียงดังขึ้นมาก็ตาม ให้ผู้ภาวนากำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียวอย่าไปสนใจกับสิ่งเหล่านั้น เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่จิตของเราบันดาลให้เกิดมีขึ้นมาเอง เมื่อจิตไปเอะใจไปสงสัยไปยึดสิ่งนั้นจิตของเรานี่ไปหลงภูมิของตัวเอง เมื่อหลงภูมิของตัวเองแล้วก็ไปยึดแล้วก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้พอเกิดเอ๊ะขึ้นมาแล้ว จิตก็ถอนจากสมาธิสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นหายไป เราเลยหมดโอกาสไม่ได้พิจารณาให้รู้จริงเห็นจริง อันนี้ให้ระวังให้มาก อันนี้ตอนนี้จำเป็นต้องหยุดภาวนาหรือไม่ ถ้าหากว่าจิตยังภาวนาอยู่ก็ภาวนาต่อไป ถ้าจิตหยุดภาวนาแล้วก็กำหนดรู้จิตอย่างเดียว หรือถ้าหากว่าจิตยังไม่หยุดภาวนาเราจะหยุดแล้วกำหนดรู้ที่จิตอย่างเดียวก็ได้ในขั้นนี้ ข้อ2เมื่อมีโอปปาติกะอาจารย์ที่สอนกรรมฐาน ที่ล่วงลับไปแล้วมาเยี่ยม โดยเห็นในสมาธิ และสัมผัสรับรู้ได้กับได้กลิ่นหอม ตลอดเวลาที่ทำสมาธิการที่จะ ติดต่อพูดคุย กับท่านควรปฏิบัติอย่างไร อันนี้ไม่มีทางที่จะควรปฏิบัติอย่างไรและก็ไม่ควรคิดที่จะไปพูดคุยกับท่าน เพราะสิ่งเหล่านี้จิตของท่านปรุงแต่งขึ้นมาเอง อย่าไปเข้าใจว่าสิ่งอื่นมาแสดงให้ปรากฏ ถ้าหากว่าท่านภาวนาพุทโธพุทโธท่านนึกอยากเห็นพระพุทธเจ้าหรือจิตของท่านผูกพันอยู่ที่พระพุทธเจ้าจิตสงบสว่างลงไปแล้วจะเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินมา ถ้าหากท่านยึดอยู่ที่ครูบาอาจารย์ผู้ล่วงลับไปแล้ว พอจิตสงบลงเป็นสมาธิระหว่างอุปจารสมาธิสว่างขึ้นมา กระแสจิตส่งออกไปข้างนอก จิต ยึดมั่นอยู่ในสิ่งใดสิ่งนั้นจะปรากฏเป็นตัวขึ้นมาให้ท่านเห็น เพึงทำความเข้าใจว่านิมิตทั้งหลายแหล่ที่ปรากฏนั้น มันเป็นเพียงมโนภาพที่จิตของท่านสร้างขึ้นมาเองอย่าไปเข้าใจว่าเป็นสิ่งอื่น หลวงพ่อนี่นั่งภาวนาจนมองเห็นกายของตัวเองนี่แหลกเป็นผงไปแล้วลืมตาขึ้นมากายก็ยังอยู่ ถ้ามันเป็นจริงแล้วก็ทำไมถึงจะมานั่งเทศให้โยมฟังอยู่ได้ อันนี้คือข้อเท็จจริง เราอย่าไปหลงว่าเป็นสิ่งอื่นมา ถ้าหากว่าเป็นสิ่งอื่น มาแสดงตัวให้ปรากฏกันจริงๆนี่ไม่จำเป็นจะต้องนั่งอยู่ในสมาธิ บางครั้งเนี่ยแต่มานั่งอยู่เฉยๆนี่ผีมันวิ่งผ่านไปอย่างนี้อันนี้มันถึงเป็นของจริง ในสมาธินี่มันเป็นของหลอก ในเมื่อพูดมาถึงตรงนี้แม้ว่าเวลาจะยืดยาวหน่อยก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟัง จะนำตัวอย่างมาเล่าให้ฟัง ท่านอาจารย์ของอาตมานี่ท่านหนึ่งชื่ออาจารย์ทองอโศโก ถ้ายังมีชีวิตอยู่เวลานี้ก็อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันกับ ท่านหลวงพ่อเทศท่านอาจารย์เทศ ท่านผู้นี้ไปนั่งภาวนาอยู่ในกติเล็กๆในสำนักอาจารย์มั่น เวลาเข้าไปก็ปิดประตูลงกลอนอย่างดีพอภาวนาแล้วก็ พอจิตสงบนิ่งสว่างลงไป แล้วก็มีสาวๆคนหนึ่งมานั่งอยู่ข้างๆแล้วก็มาพูดจาหลวงพี่ มาทนทุกข์ทรมานทำไมสึกไปอยู่ด้วยกันจะมีความสุข ในตอนนี้ท่านมีสติอยู่ ท่านก็กำหนดว่า รู้จิตที่เฉยอยู่เสียงนี่มันก็ดังออดออดออดอยู่อย่างนั้นนะไม่หยุด ลองผลสุดท้าย นางผู้หญิงในนิมิตในฝันนั้นก็บอกว่า มาพูดจาด้วยก็ไม่อยากพูดไม่พูดก็อย่าพูด เสร็จแล้วมันก็ลุกปุบปับไป ท่านอาจารย์ทองมองเห็น ผู้หญิงคนนั้นเดินออกประตูไปเดินด้อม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 ออกประตูไปจนลับสายตา พอมันลับสายตาไปแล้วสมาธิแตก พูดกับเขาสักดีเนาะ <laughs> ทีนี้ทั้งที่ พอนึกว่าพูดกับเขาสักดี เลยลุกปุบปับออกจากที่นั่งสมาธิพอไปถึงประตูทั้งที่ตัวเองนี่นะ เมื่อนั่งอยู่ในสมาธินี่เห็นผู้หญิงเนี่ยเดินลอดประตูออกไป แต่เมื่อตัวไปถึงแล้วต้องถอดกลอนเปิดประตูออกเองยังไม่ได้สติ เว่งลงไปวนรอบหาอยู่รอบๆกุฏิส่องมุมโน้นส่องมุมนี้ ท่านอาจารย์มั่นท่านอยู่กุฏิท่านตะโกนร้องมาทองเอ้ยวัวหายเห็นแล้วหรือยัง ได้สติคืนมา เนี่ยข้อเท็จจริงที่นำมาเล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ของนักปฏิบัติจะต้องเจอกันทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นให้ระวังเอาไว้ นิมิตในขั้นนี้อย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันเป็นของเป็นจริงเป็นจัง เนี่ยเพราะไปหลงนิมิตที่มโนภาพของตัวเองจิตของตัวเองสร้างมโนภาพขึ้นมานี่ไปถือว่าเป็นจริงเป็นจังแล้วอย่างสมมติว่ามองเห็นผู้วิเศษหรืออะไรก็ตามเดินเข้ามาหา นึกว่ามันเป็นจริงเลยน้อมจิตรับ พอน้อมจิตรับแล้วไอ้นั่นมันก็เข้ามากลายเป็นเรื่องทรงไป นี่มันเป็นทางที่เขวได้ง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นควรทำความเข้าใจว่า นิมิตหรือสิ่งที่รู้ทั้งหลายนี่เป็นจิตของเราปรุงแต่งขึ้นมาเองเท่านั้นไม่ใช่สิ่งอื่นมาแสดงให้เห็น ในขณะที่ทำสมาธิ ถ้าเคยภาวนา เห็นทุกข์ รอบกายในสมาธิและเคยเกิด ภาวะ ตัวเบา และจิตดิ่งลงไป ตลอดเวลาได้ปฏิบัติโดยการวางอุเบกขาภาวนาพุทโธตลอดเวลา เป็นการถูกต้องไหม การอันนี้หมายถึงการบริกรรมภาวนาพุทโธ โดยธรรมชาติของการบริกรรมภาวนาแล้วเมื่อจิตสงบลงไปเป็นอุปจารสมาธิ เมื่อจิตเป็นอุปจารสมาธิแล้วพอเกิดปีติเกิดความสุขขึ้นมาจิตจะปล่อยวางคำบริกรรมภาวนาทุกครั้งไป ในเมื่อจิตปล่อยวางคำบริกรรมภาวนาแล้วจิตไปนิ่งเฉยอยู่ ตอนนี้ให้กำหนดรู้ลงที่จิต ถ้าหากว่าจิตมีลักษณะลอยเคว้งคว้างให้เพ่งไปหาลมหายใจ ยึดอารมณ์หายใจเข้าออกเป็นเครื่องรู้ อันนี้ที่ไอ้เรื่องปล่อยวางคำภาวนาเนี่ยจิตจะต้องวางของเขาเองเราไม่ต้องไปวางให้เขาก็ได้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาคำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น คือสังขารใช่ไหม สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือสังขาร สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นในจิตหรือธรรมที่ปรากฏขึ้นในจิตอะไรต่างๆเนี่ย เป็นเรื่องจิตตสังขารปรุงแต่งขึ้นมาเป็นเครื่องรู้ของตัวเองเป็นอุบายฝึกฝนตัวเอง ซึ่งเราเรียกว่าปัญญา หลักการมีอยู่ว่าศีลอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมจิต ถ้าความรู้หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาถี่ยิบเท่าไหร่จิตดวงนี้ยิ่งใสสะอาดยิ่งขึ้นเท่านั้นมีพลังแรงกล้าขึ้นเท่านั้น อาการเกิดดับ แต่สักว่าเป็นอาการเหมือนภาพลวง เช่นเดียวกับอาการคลื่น เหมือนคลื่นในน้ำใช่ไหม อันนี้มันก็เข้าในโลกที่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เกิดดับเกิดดับเกิดดับนั่นแหละคือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดา เมื่อวันเสาร์ได้มีโอกาสไปนมัสการพระคุณเจ้า และพระคุณเจ้าได้ตอบ ข้อซักถาม ของคณะที่ไปหลายคนแต่ยังมีเรื่องค้างอยู่คือ ผีและวิญญาณมีจริง เพราะพระคุณเจ้าได้ประสบมาแล้ว ดิฉันอยากจะทราบเรื่องราว ต้องการให้เล่าให้ฟังกันเหรอ อันนี้ เรื่องวิญญาณมี หรือผีมีผีไม่มีเนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยเห็นผี แล้วยังไม่เคยโดนผีหลอก นึกว่าผีไม่มีก็ชอบแล้ว แต่ถ้าใครเคยเห็นผีแล้วก็โดนผีหลอกมาแล้วจะยอมรับว่าผีมีก็เป็นการชอบแล้วเพราะมีเหตุผล แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยเจอแล้วรับฟัง สิ่งใดที่มีคำพูดกล่าวขวัญถึง มีชื่อเรียกสิ่งนั้นย่อมมีจริงแต่เรายังค้นไม่พบ เรื่องนี้ถ้าอาตมาจะนำมาเล่าให้ฟังย่อๆเมื่อปี 2501 มีเจ้าศรัทธามอบที่ดินแห่งหนึ่งให้ที่ดินตรงนั้นเป็นที่ผีสิง แล้วก็อาตมาพาพระเณรไปอยู่นั่น 4-5 องค์ พออยู่ได้3 วันแล้วก็เกิดผีมาตบหน้า ก่อนที่มันจะมาตบหน้านั่นหลังจากที่นั่งสมาธิภาวนาแล้วก็ถึงเวลาจะจำวัด พอมีอาการเคลิ้มๆลงไป ก็มองเห็นเป็นกลุ่มวิ่งมาจากทางตะวันตกแล้วก็มาสัมผัสกับใบหน้าเหมือนกับฝ่ามือตก ทีนี้ มันนึกว่าเอ๊ะฝันหรือไงถ้าฝันทำไมเจ็บ ก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นมา เอ้าจะผีตบหรือไม่ตบก็ช่างละวันนี้แต่ต้องดูให้มันรู้เรื่องกัน วันนั้นเลยตัดสินใจไม่จำวัด เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ตลอดคืน พอเดินไปได้สักหน่อยหนึ่งได้ยินเสียงตกตูมลงมาเดินไปดูไม่มีอะไร โยอย่างนั้นจนกระทั่งถึงตีสาม พอถึงตีสามแล้วไปเข้าที่นั่งสมาธิ มองไปข้างหน้ามองเห็นแสงโตเบ้อ ขนาดตะเกียงเจ้าพายุ สองแสงวิ่งวนไล่ไล่ไล่กันอยู่ ในตรงนั้นมีพระองค์หนึ่งไปจำวัดอยู่นั่น พออาตมานึกว่าเอ๊ะพระองค์นี้จะตื่นหรือเปล่าเนาะพอได้เห็นอะไรพอเป็นขวัญตา พอนึกแค่นั้นแหละ แสงสองแสงผละจากพระองค์นั้นวิ่งมาหาอาตมา อาตมาก็กำหนดจิตเอ้าถ้าแน่จริงแล้วก็มาชนฉันให้ตายทีเดียวให้ฉันสำเร็จพระนิพพาน ก็มาระยะห่าง5 วา แสงนั้นตกลงกับดินแล้วก็หาย มิดเงียบไป ก็เลยได้เห็นข้อเท็จจริงว่าอ๋อผีนี่มันมีจริงๆวิญญาณมีจริงๆถ้าใครยังไม่เห็นแล้วก็อย่าเพิ่งรับรองพยายามดูให้มันเห็นซะก่อน เราย่อๆเพียงแค่นี้ ตามที่หลวงพ่อบอกว่าให้กำหนดลงที่จิต จิตเป็นนามธรรมแล้วจะหาจุดที่กำหนดลงที่ตรงใด ความรู้สึกอยู่ที่ตรงไหนจิตอยู่ที่ตรงนั้น โดยลำพังความรู้สึก อันนั้นไม่มีส่วนประกอบ เพียงแต่กำหนดรู้จิตเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่มีพลัง เพราะฉะนั้นอุบายวิธีท่านจึงให้เพ่งหรือให้บริกรรมอันใดอันหนึ่งเช่นพุทโธเป็นต้นเพื่อช่วยให้จิตมีพลังขึ้น แต่ถ้าหากว่าผู้มีสติปัญญาดี กำหนดรู้ลงที่รู้รู้อยู่ที่ตรงไหนจิตอยู่ที่ตรงนั้นจ้องอยู่ที่ตรงนั้น แล้วคอยดูว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นพออะไรเกิดขึ้นกำหนดตามรู้รู้รู้ไปเรื่อยเป็นการใช้ได้ อันนี้คำถามที่ว่าจิตอยู่ที่ตรงไหนความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่ตรงนั้นถ้าเรานึกพุทโธจิตก็อยู่กับพุทโธพุทโธก็อยู่กับจิต ทำสมาธิภาวนาทำอย่างไรจิต ไม่ค่อยอยู่ในคำบริกรรมภาวนามีทางแก้ไขอย่างไร เมื่อจิตไม่อยู่กับคำบริกรรมภาวนาก็พยายามนึกคำบริกรรมภาวนาให้มากๆเข้า ใช้ความภาคเพียรพยายาม ถ้าหากว่าการนึกบริกรรมภาวนานี้ไม่ได้ผลก็ให้มาเพ่งดูกายของเราผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตามหลักแห่ง กายคตาสติหรือหลักมหาสติปัฏฐาน ถ้าอยู่ ปัจจุบันนี้จะทราบได้อย่างไรว่า เป็นพระธาตุจริงหรือพระธาตุปลอม อันนี้ถ้าหากว่าเราสงสัยเราไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าอะไรเป็นจริงหรือเป็นปลอม เราไปเทียบกับพระพุทธรูปที่เราหล่อขึ้น เราสมมติว่านี่คือพระพุทธรูปเป็นองค์แทนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรากราบไหว้บูชาก็เป็นบุญ พระธาตุนี่ซึ่งมีลักษณะซึ่งเราเรียกว่าพระธาตุถ้าเราเชื่อว่าเป็นพระธาตุของพระพุทธเจ้าหรือไม่ใช่เราสมมติเอาว่าเป็นพระธาตุของพระพุทธเจ้า แล้วเราสักการะบูชาก็เป็นบุญเป็นกุศล อันนั้นจะจริงหรือไม่จริงไม่สำคัญ สำคัญอยู่ความจริงอยู่ในจิตของเราเนี่ยว่าเชื่อในพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่ ที่กล่าวว่า คนหมดกรรมแล้วหมายความว่าอย่างไรกรรมนี้หมายถึงกรรมเก่าหรือกรรมปัจจุบัน หมดกรรมแล้วคำว่าหมดกรรมแล้วนี่ หมายความว่า อันนี้หมายถึงในปัจจุบัน เช่นอย่างสมมติว่าคนตายไปเขาหมดกรรมของเขาแล้ว แล้วทีนี้ใครเจ็บป่วยแล้วหายหมดกรรมเขาแล้วเขาจึงหาย แล้วก็ใครมีอุปสรรคขัดข้องในการดำเนินวิถีชีวิต ในเมื่อผ่านอุปสรรคมาได้หมดกรรมกันเสียที อันนี้หมายถึงอย่างนั้น แต่ว่ากรรมที่จะทำให้ก่อเกิดอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่สำเร็จพระอรหันต์แล้วไม่มีทางหมด กรรมนี่หมายถึงกรรมเก่าหรือกรรมปัจจุบันหมายถึงทั้งกรรมเก่าและกรรมปัจจุบัน กรรมเก่าก็สิ่งที่ปรากฏให้เห็นเด่นชัดก็คือว่ากรรมที่พาให้เรามาเกิดเป็นตนเป็นตัวมีกายมีใจ กรรมใหม่ก็หมายถึงการกระทำในปัจจุบัน เรื่องของกรรมพระองค์ท่านได้สละบัลลังก์ละทิ้งลูกน้อยของพระองค์ท่าน เพื่อแสวงหาและศึกษาหลักสัจธรรมจนบรรลุถึง ขั้นมรรคผล ถามว่าพระองค์ท่านผิดไหม ถ้าพูดถึงว่าสามัญสำนึกโดยธรรมดา พระพุทธเจ้าทำผิด แต่เพราะ วิสัยพระสัพพัญญูท่านย่อมรู้ ท่านรู้ว่าการที่สละ ราชบัลลังก์หรือสละสมบัติสละพระพิมพาสละลาหุนออกไปบวช ไปบวชแล้วจะได้บรรลุคุณธรรมวิเศษ แล้วเมื่อบรรลุแล้วถึงแม้ว่าเบื้องหลังคือพระพิมพาหรือราหุลจะทนทุกข์ทรมานก็ตาม แต่ก็ยังไม่ถึงตาย แต่เมื่อพระองค์สำเร็จแล้ว พระองค์กลับมาโปรดท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะได้บรรลุถึงความสุขคือมรรคผลนิพพาน ท่านมองเห็นผลอย่างนี้ แต่ถ้าสามัญสำนึกอย่างเราเราเนี่ย ถ้าใครเกิดเบื่อโลกเบื่อครอบครัวแล้วหนีไปบวชนี่ ถือว่าเป็นผิดอย่างถนัดอาตมาก็เห็นว่าผิดด้วย ที่โคราชเคยมีผู้บอกว่า โยมอยากจะมาบวชเพราะเบื่อโลกเต็มที หลวงพ่อก็เลยบอกว่าให้คุณอยู่นั่น จนกว่ามันหมดเบื่อซะก่อนจึงค่อยมาบวช ถ้าจะมาบวชจริงๆแล้วอย่าเดินมาอย่านั่งรถมา ให้ตัวลอยมาในอากาศหลวงพ่อจะจัดพานทองไว้คอยรับคุณ ถามว่าพระองค์ท่านผิดไหมอ๋อนี่ตอบไปแล้ว และทำไมท่านจึงไม่ได้รับผลของกรรมนั้น ก็เพราะว่าท่านอยู่เหนือกรรมแล้ว ขอเรียนถามดังนี้ลักษณะอย่างไรที่ ตัวเราสามารถรู้ได้ด้วยตนเองว่า ตัวเราประสบผลสำเร็จ ทางสติ ความสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้ใช่หรือไม่ ลักษณะที่ ตัวเราสามารถรู้ได้ด้วยตนเอง ถ้าจะเปรียบเทียบ สมมติว่าเราหิว คนอื่นเขารับทานเรารู้กับเขาไหม อันนี้ก็เปรียบเทียบอย่างหยาบๆถ้าเราหิวแล้วเรารับทานความอิ่มความหายหิวเราเป็นผู้รู้ ทีนี้ธรรมะส่วนละเอียดที่สัมผัสรู้ในทางจิตเนี่ย ในเมื่อมีธรรมะมาสัมผัสกันจริงๆเราก็รู้ว่าเราสัมผัสหรือมีความสำเร็จ ไอ้ความหวังในสิ่งที่ดีที่ตั้งใจไว้ใช่หรือไม่ อันนี้ก็หมายถึงว่าความสำเร็จก็คือหมายถึงไอ้สำเร็จสิ่งที่เราหวังสิ่งที่ดีที่เราหวังและตั้งใจไว้ เช่นเราหวังจะให้สำเร็จมรรคผลหรือให้รู้ ข้อเท็จจริงของธรรมะต่างๆในเมื่อเราพิจารณารู้แล้วมันก็เกิดรู้ขึ้นที่จิต เช่นอย่างสมมติว่าปัญหาที่ว่าสมาธิคืออะไรในเมื่อเราทำสมาธิเป็นแล้วเรารู้ทันทีว่าสมาธิคือสิ่งนี้ นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ ไม่ใช่เกิดจากจิตของมนุษย์ ที่เกิดสุขเรียกว่าสวรรค์เกิดทุกข์เรียกว่านรกหรือ นรกสวรรค์มีจริง ทีนี้นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่จริงก็อยู่ข้อเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า ผีมีจริงหรือไม่จริง นรกสวรรค์ ตามตำราท่านก็กล่าวว่าสวรรค์มี6ชั้นนรกมีอยู่ถึง8ขุม แล้วมันอยู่ที่ตรงไหน นรกก็อยู่ที่นี่สวรรค์ก็อยู่ที่นี่ ในเมื่อผู้ตายไปแล้วเป็นโอปปาติกะ ในเมื่อเกิดผุดขึ้นเป็นตนเป็นตัวมีบาปกรรมที่จะต้องตกนรกนรกผุดขึ้นมารองรับในขณะนั้น ผู้ที่ทำบุญแล้วจะได้สวรรค์เกิดเป็นโอปปาติกะเป็นเทวดาถ้าจะมีวิมานอยู่วิมานก็ผุดขึ้นมารองรับ กิ่งไม้กิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นด้วยตาว่ามันเป็นกิ่งไม้แต่เทวดาไปเกาะอยู่นั่น ในความรู้สึกของเขานั้นเหมือนว่าเขาได้อยู่ในวิมานสูงตั้ง12 โยชน์ อันนี้มันเป็นกรรมนิมิต ตายเร็วหรือช้าเกี่ยวกับบุญกรรมหรือไม่ อันนี้เกี่ยวกับบุญกรรม มันมีเหตุ ผู้ที่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่รังแกสัตว์ไม่ทรมานสัตว์มีอายุยืนคนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีอายุสั้นอันนี้ท่านว่าไว้ในพระสูตร ศีลห้าหรือศีลอื่นๆเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติสมาธิมากน้อยอย่างไรหรือไม่ ศีลห้าหรือศีลอื่นๆมีความเกี่ยวพันกับการปฏิบัติสมาธิอย่างมากทีเดียว ทีนี้ คนที่มีภูมิศีลห้านี่จะสามารถปฏิบัติสมาธิให้สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ไหม นี่คือข้อที่ควรสงสัย พระเจ้าสุโธทนะมีศีลห้านางวิสาขาก็มีศีลห้า แล้วปฏิบัติก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้ พระนางวิสาขาบรรลุ พระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบยังไม่ได้สมาทานศีลเลย นี่พระเจ้าสุโธทนะฟังเทศน์พระพุทธเจ้าจบลงก็ได้สำเร็จพระอรหันต์อยู่ในภูมิแห่งศีลห้า เพราะฉะนั้นศีลห้านี้ก็เป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิสติปัญญาเกิดมรรคผลนิพพานได้ ผู้ที่อยู่ในฆราวาสนี่ปฏิบัติสมาธิสะดวกกว่าผู้บวช ผู้บวชนี่มีศีลหลายตัวพะรุงพะรังไม่ทราบว่าจะสำรวมอันใดบ้าง ในเมื่อภาระที่จะต้องสำรวมมากๆอย่างนั้นถ้าสติสัมปชัญญะไม่เพียงพอทำผิดอยู่เรื่อยๆศีลมัวหมองภาวนาสู้คฤหัสถ์ไม่ได้ใจที่ทำให้ว่างให้สงบบ้างพอสมควรถ้าหากจะพิจารณาสิ่งใดให้เห็นแจ้งนั้น จะทำอย่างไร ใจที่สงบสว่างพอสมควรแล้วถ้าจะทำจะพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการรู้ เช่นอย่างสมมติว่าเราอยากจะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร ในเมื่อกำหนดพิจารณาสิ่งนี้พิจารณาลักษณะหน้าตาของสิ่งนี้พอสมควรแล้วกำหนดจิตให้ว่าง ในเมื่อจิตเกิดว่างลงเมื่อไหร่ความรู้มันจะผุดขึ้นมาในขณะช่วงที่จิตมันว่าง คือว่างจากความอยากรู้อยากเห็น เคยยกครูเข้าวิปัสสนาให้ครูกำหนดยุบหนอพองหนอจะมีอาการ เกิดใจคิดไม่ชอบ จึงเปลี่ยนมากำหนดพุทโธรู้สึกว่าเบาสบาย จะผิดไหมที่ไม่ได้ลาออกจากการกรรมฐานอันนี้ไม่ผิด การปฏิบัติเพื่อ มีผู้กล่าวว่าการนั่งสมาธิแบบลืมตา ทำให้เกิดปัญญา หลวงพ่อมีความเห็นอย่างไร และดีกว่านั่งสมาธิแบบหลับตาหรือไม่ อันนี้แล้วแต่อุปนิสัยของใคร บางท่านชอบหลับตาการหลับตานี่เพื่อปิดทวารไม่ให้มองเห็นสิ่งที่วุ่นวายทั้งหลายเพื่อจะได้ช่วยให้จิตเนี่ยมันสงบเร็วเข้า แต่ถ้าหากว่าการลืมตาดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งช่วยให้จิตสงบได้เร็วก็ทำ อันนี้แล้วแต่อุปนิสัยของท่านผู้ใด ไม่มีผิด พระพุทธเจ้า กินมังสวิรัติหรือเปล่า พระพุทธเจ้า ไม่ได้กินมังสวิรัติ หลักฐานจากที่พระหลักฐานจากพระเทวทัต ไปทูลขอให้พระพุทธเจ้าบัญญัติเป็นวินัยห้ามพระภิกษุฉันเนื้อสัตว์ แต่พระพุทธองค์ไม่ทรงรับข้อเสนอของท่านเทวทัต อันนี้เป็นหลักฐานสอดแสดงว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เว้นมังสวิรัติ ในเมื่อพูดถึงมังสวิรัติแล้วอาตมาขอย้ำอย่างหนึ่งว่าการปฏิบัติงดเว้นจากการรับเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอสนับสนุน แต่ปัญหาสำคัญว่าผู้ปฏิบัติแล้วอย่าเอาความดีที่เราปฏิบัติไปเที่ยวข่มขู่คนอื่น การปฏิบัติอันใดปฏิบัติแล้วถือว่าข้อวัดปฏิบัติของตนนั้นดีวิเศษแล้วเอาไปเที่ยวข่มขู่คนอื่นนั้นมันกลายเป็นบาป เพราะการตำหนินั้นมันเป็นวาจาหยาบ เป็นฉายาแห่งมุสาวาทไม่ควรทำ ถ้าอย่างดีก็เราปฏิบัติอย่างนี้รู้สึกว่าดีท่านควรปฏิบัติตามอย่างเราบ้าง เผื่อมันจะเกิดผลประโยชน์อะไรทำนองนี้ คนที่ซื้อหมูมาทาน มีผลบาปสืบเนื่องหรือเปล่า ทีนี้ถ้าหากว่า เพราะถ้าไม่มีคนซื้อก็ย่อมไม่มีคนค้าขายมากมายถึงปัจจุบันนี้ อันนี้อาการที่พระภิกษุต้องอาบัติสงสัยแล้วขืนทำลงหนึ่งสงสัยว่าควรในสิ่งที่ไม่ควรสำคัญว่าไม่ควรในของที่ควร ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ใดสงสัยว่าการทานเนื้อสัตว์นี้มันเป็นบาปเป็นการส่งเสริมปาณาติบาตอย่าทานมันเป็นบาป แต่ถ้าใครไม่สงสัยแล้วเชิญตามสบายเถอะ มีอาการง่วงนอนขณะทำสมาธิและหลับไปในที่สุด จะปรับปรุงหรือป้องกันอย่างไร อันนี้ไม่ต้องไปปรับปรุงหรือป้องกันอย่างไร ถ้าสามารถนั่งหลับได้ก็นั่งให้มันหลับ นานๆเข้ามันจะค่อย หายง่วงไปเอง การปฏิบัตินี่ทำให้เกิดสติสัมปชัญญะเราปฏิบัติไม่หยุดทำให้มากๆตัวสติมีพลังขึ้นก็สามารถขจัดความง่วงนอนได้ การตอบปัญหา ที่ท่านทั้งหลายส่งคำถามมาก็เป็นอันว่า ตอบครบถ้วนทุกปัญหาแล้ว อาจจะถูกต้องตามความประสงค์ของท่านบ้างหรือไม่ถูกต้องบ้างก็ถือโอกาส ขออภัยท่านทั้งหลายด้วย อะไรที่มันยังไม่ตรงกับความต้องการก็ขอให้ท่านตั้งใจพิจารณา ต่อไปอีก แต่ปัญหามีอยู่ว่า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธินี่ ถ้าปัญหาเกิดขึ้นจากสมาธิ คือหมายความว่ามันมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องภายในจิต อันนี้เราต้องพยายามตอบด้วยตนเอง ถ้าสงสัยว่าอันนี้คืออะไร ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมาอย่างนี้ ก่อนที่จะภาวนาให้ท่านตั้งคำถามเอาไว้ว่าอันนี้คืออะไร แล้วก็กำหนดจิตภาวนาเรื่อยไปจะภาวนาอะไรก็ได้ ในเมื่อจิตสงบนิ่งว่างลงไปแล้วคำตอบมันจะปรากฏขึ้นมาเอง เอาละขอยุติการตอบปัญหาไว้เพียงแค่นี้